ของบัสหนึ่งค่ะ ของอำเภอเมืองและอำเภอบางบัวทองนะคะ ชื่อว่าสาวน้อยร้อยช่างค่ะ
เสียงตบมือด้วยครับ
ฉันแก่ตรงไหนฉันยังไม่แก่ ฉันแก่ตรงไหนฉันยังไม่งอ ฉันผิดตรงไหนที่ยังไม่ยอม ฉันแก่ตรงไหนฉันยังไม่งอ แล้วผิดตรงไหนที่ยังไม่งอ ก็บอกให้แข็งร่างกายแข็งแรง ทำงานก็ไม่เหมือนเคย แต่ปี๊บดังกอนแต่ปี๊บดัง อย่าเห็นว่าแก่แล้วเฉย มาแย่มาย้ำว่าฉันคนแก่ คนแบบนี้อยู่ที่ดูแล อยากส่งแต่ปิ๊บนะเธอจ๋า ร้องร้องก็เอาแต่ทัก มาตกหลุมรักให้ฉันใจอ่อน แต่ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ขอแก่ขอตายในอ้อมอกเธอ มาอยู่ด้วยกันทุกวันทุกคืน มาอยู่ด้วยกันให้มันสุขใจ ก็อยู่กับเธอแล้วมันซ่อนไว้ ถึงแก่ทันใดเมื่อได้รักเธอ ฉันแก่ตรงไหนฉันยังไม่แก่ ก็แค่อายุมากกว่าประสบการณ์ มองถึงการใช้งาน แต่ปิ๊บดังก่อนแต่ปิ๊บดัง อย่าเห็นว่าแก่แล้วเฉย มาแย่มาย้ำว่าฉันคนแก่ คนแบบนี้อยู่ที่ดูแล อยากส่งแต่ปิ๊บนะเธอจ๋า ร้องร้องก็เอาแต่ทัก มาตกหลุมรักให้ฉันใจอ่อน แต่ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ขอแก่ขอตายในหัวใจเธอ ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม จะขอแก่ตายในหัวใจเธอ แต่ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ฉันขอแก่ตายในอ้อมอก เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องไว้เมื่อไรถึงใจอยู่ไกลได้ยินคืนความชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมน้ำก็ผ่าฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะตายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงหยอกเย้า บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงา ปลอบใจให้เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาคนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกล เสียงดินกลิ่นฝนชื่นใจอยู่ในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกล กลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแสดงชุดนี้เดี๋ยวรอรับมอบรางวัลก่อนนะครับลำดับต่อไปขอเชิญท่านสจ.ปรีชาฉอสุวรรณชาตินะครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีสจ.อำเภอบางบัวทองเขต 6 มอบรางวัลครับ เป็นการแสดงที่สนุกมากเลยนะครับในวันนี้
คนข้างล่างบอกว่าเต้นสุดใจนะคะ ไม่ยอมกันเลยทีเดียว
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ แต่การแสดงของวัดนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
ใช่ค่ะ
ยังเหลืออีกหนึ่งชุดครับ ลำดับอันหนึ่งก็คือการแสดงของ อำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เธอโกหกฉันทำไม เธอยังรักใครแนบแน่น ทำไมให้ฉันเป็นแฟน เสียใจแทนแฟนเธอไม่ไหว เออแน่ เออแน่ หน้าตาเธอดี มาหลอกกันนี่ ไม่มีความละอาย ไหนล่ะ ไหนล่ะ ว่าใจเธอไม่ร้าย แค่เธอซ่อนลายนั่นเอง เธอทำให้ฉันรักเธอ เพียงเธอหวังความครื้นเกรง ใครตรงก็ฉันนั่นเอง เขาไม่เกรงเวรกรรมเลยเอ่ย ไหนแน่ ไหนแน่ ว่าเป็นคนใจเดียว ไม่ข้องไม่เกี่ยวกับใครใดๆเลย พี่โทษ พี่โทษ หลอกกันหน้าตาเฉย หัวใจฉันเลยไม่กลัว วาจาน่ารักจริงเจียว เรียวเรียวลิ้นเธอระรัว รำพันปั้นน้ำเป็นตัว หลงพันผัวรักเธอแทบบ้า เลิกเถอะ เลิกเถอะ อย่ามาแสดงละคร แฟนเก่าแฟนก่อน จะนอนตรมอุรา ไปเถอะ ไปเหอะ กลับใจคืนไปหาเขาเลย ตั้งตาค้นหา แฟนเธออยู่หลงทุกคน มีจนเขายังรักเธอ ทำไมไม่คิดนะเออ เขาตามเจอจะทำไรดี ไหมล่ะ ไหมล่ะ นั่นไงมาตามเธอ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ถ้าเจอคงโดนดี ไปเหอะ ไปเหอะ ร่ำลากันตรงนี้ โชคดี โชคดีเธอเพื่อน ไปเหอะ ไปเหอะ ร่ำลากันตรงนี้ โชคดี โชคดีเธอเพื่อน ไปเหอะ ไปเหอะ ร่ำลากันตรงนี้ โชคดี โชคดี
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เดี๋ยวเชิญรอรับรางวัลด้านบนเลยนะครับลำดับต่อไปขอเชิญท่านสจชนินแจ้งสว่าง สภาสจอำเภอเมืองนนทบุรีเขต1ครับผม
เป็นการแสดงที่สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมทั้งเสื้อผ้าแล้วก็หน้าผมกันเลยทีเดียว
ท่าสง่างามกันเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ